เรียบร้อยนี่โอ้ มาแล้วครับผมนี่เค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดไอ้ฝ้ายนะทุกคนนี่ของขวัญก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเป็นช้างทองนะครับบุกออมสินนะครับไว้ออมเงินนะครับผม เป็นครั้งแรกที่เซอร์ไพรส์เขานะครับผมก็ซื้อเค้กมาให้ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมกันเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่13นะครับ13พฤษภานะครับจำไม่เคยลืมนะครับมา นี่นะครับ ตัวแรกเพราะว่าแฟนผมเป็นคนพิสดารนะครับผม สุดยอดนี่ครับหนึ่งตัวเดี๋ยวเราวางไว้ ในถาดเค้กจานเราเลยนะครับผมมีตุ๊กแกแล้วครับก็ต้องมีขี้ตุ๊กแก อย่างนี้แล้วกัน นี่ตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับมีทั้งหมด3ตัวนะ พิสดารไม่น้อยกว่ากันนะครับผมตัวนี้ เค้กวันเกิดสุดที่รักของผมฝ้ายถะโหล่ โถ่ดาก แต่ นี่ เค้กเห็บหมา แค่เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วหรอ
หน้าฝน
คางคก ปะ อันนี้ก็คือเลือดเห็บนะครับผมนี่ โอ้โห ปักไป หนึ่งไป เรียบร้อยนี่โอ้ มีเห็บหมามีตุ๊กแก มีคางคกนะครับผมนี่ไปเดี๋ยวเราไปสปายแฟนกันนะ นี่ไป ทุกคนเดี๋ยวเราทำการจุดเทียนนะครับ Happy birthday to you เอ้า
มึงเอาเค้กอะไรให้กู
ร้องทำไม
ตัวอะไร
Happy birthday to you นี่ไง
เฮ้ย
เห็นน่ารักน่ารักเนี่ยมีคางคกมีตุ๊กแกมีเห็บ
มึงคิดว่ามันเหมือนกูไงมึงเลยซื้อให้กูเนี่ย
เหมือนนะเด้อ้าวเป่าเป่าเป่า ไปที่ฐานก่อน นี่ เรียบร้อยเป็นไง
ไหนของขวัญ
เซอร์ไพรส์ นี่ของขวัญเอ้า ช้างน้อยออมสิน
กูก็ดีใจนะที่มึงมีของขวัญให้กูอ่ะ
ออมเงินเยอะๆโอ้โห
ถึงมันจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ ยังดีอ่ะ แต่ยังดียังซื้อให้ยัง
เออ ก็เก็บให้เต็มละกัน รู้เปล่า
อยากได้อะไรก็จะหยอดเลยโอเค
เอากินเค้กเอา
โห
เนี่ยอยากได้อะไรก็ซื้อเอารู้เปล่าที่ซื้อเนี่ยของขวัญนั่นเนี่ยมาให้เนี่ยอยากได้อะไรก็ซื้อเอา
เออก็ยังดี
เอา บาย
มึงจะบอกว่าเค้กเนี่ยหน้าเหมือนกู โห
ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ